เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไอเด่นแขนเดียวนี้นี่ใครวะ คุ้นๆมาก มันเป็นไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอผู้นำเมืองลับแลคนเก่านี่ ใช่ไหมทุกคน ใช่แน่เลยที่ลุงผีบอกว่า ปล่อยมันอิสรภาพแล้ว บ้าไปแล้ว มันไม่กล้าทำชั่วแล้ว ถ้ามันทำชั่วมันก็โดนคำสาปของลุงผีพี่ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีนะครับพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ แล้วก็พี่แฝด V2 นะ ก็ฝากใครที่ยังไม่ติดตามเข้ามาติดตามเราให้ด้วยนะ วันนี้ทุกคนนะด่วนๆเลยนะ ผมเข้ามาตามหานะไอเด่นแขนเดียวนะ วันนั้นที่ผมเผชิญหน้ากับมันนะ ตรงถ้ำกอลัมครั้งแรก มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร มีท่าทีแปลกๆ แล้วผมเพิ่งรู้มาว่ามันนี่แหละนะ เป็นหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าใหญ่เลยนะ ไม่รู้ว่าใครแต่งตั้งอำนาจนี้ให้มันนะในการขึ้นเป็นหัวหน้านะ มือก็มีมือแขนก็มีแขนเดียวนะครับนะ สัญลักษณ์เด่นๆเลยคือจะมีถุงมือข้างหนึ่งพี่ๆคือ เสียงเหมือนมีรถลาดตระเวนนะพี่ๆดังออกมานะครับ น่าจะเป็นรถของรถที่ลาดตระเวนนะ พวกตชดหรือเปล่านะ ดังลั่นป่าตอนนี้เงียบเลยพี่ ก็ถ้าเจอนะ ถ้าพวกเขาเจอนะ ผมจะให้พวกเขาช่วยจับด้วยนะ ไอเด่นแขนเดียวพี่ๆนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเซียนมากนะในการเดินป่า ใช้ชีวิตในป่าการเอาตัวรอดของมันเนี่ย มันเก่งมากพี่ๆนะ ไม่อย่างนั้นมันคงไม่ได้เป็นหัวหน้าคนนะ เป็นหัวหน้าแก๊งเลยด้วยซ้ำนะ หัวหน้าแก๊งเลยพี่ๆนะครับ ก็เพิ่งรู้มาว่านั่นแหละคือกลุ่มที่ทำร้ายน้องจำปาแล้วก็ลุงมั่นนะครับ เป็นกลุ่มของไอเดนแขนเดียวพี่ๆนะครับ โอเค วันนี้ของพร้อมมากกำไรนะท่านเท้านะกำไรพ่อปู่นาคานะ ผมพกไว้2อันเลยพี่ๆนะ เดินป่ามาคนเดียวต้องพกของดีของขลังเนี่ยต้องยึดเหนี่ยวจิตใจไว้พี่ๆนะ ก็มันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะแต่ก็ดีกว่า มันรู้สึกว่าอุ่นใจกว่าพี่พกมีดต่างๆผมก็พกมาละเดี๋ยวตามล่าพวกมันกันขอให้ได้ตัวพวกมันแล้วก็เป็นไม่ได้ก็จับไว้เพื่อต่อรองกับพวกลูกน้องมาอีกทีหนึ่งว่ามันมีกันเยอะแค่ไหนต้องรอดูพี่ๆนะครับ โอเค ไปขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะ support โดยการไม่กดข้ามโฆษณาทุกคนนะ ไปเดินทางกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมเดินมาเนี่ย ผมเจอเป็นร่องรอยการฟันไม้นะ ที่แห้งอยู่นะพี่ๆน่าจะเป็นเวลา 3-4 วันแล้วแหละนะครับพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของพวกไอเด่นนะหรือเปล่านะพี่ๆมันทำที่พักตั้งแคมป์ที่นี่กันหรือเปล่านะ มันเนี่ยผมได้เห็นว่า ลูกน้องเยอะมากครับพี่ๆนะครับ ลูกน้องมันเยอะนะ มันน่าจะทำอะไรไว้สักอย่างจน คนเนี่ยลูกน้องมันเนี่ยนับถือมันนะ เชื่อใจมันนะเชื่อมั่นมันจนให้มันเป็นหัวหน้าแก๊งนะแล้วก็เสียงผู้หญิงเนี่ย พูดคุยกันเสียงดังตะโกนลั่นป่าไม่รู้ดังมันจากไหนพี่ๆ นะ เสียงลั่นป่าเลยนะพี่ๆ แน่จริงออกมาเด่น มาตัวต่อตัวกู ไม่ใช้อาวุธด้วยนะ กูเห็นว่ามึงพิการนะเด่น นะกูเห็นมึงมีแขนเดียวนะกูไม่ใช้อาวุธก็ได้นะ กูมีความเป็นมนุษย์นะ เฮ้ย เห็นไหมพี่ๆร่องรอยการฟันไม้แบบนี้ ต้องเป็นฝีมือของพวกโจรป่า หรือไม่ก็กลุ่มไอเด่นแน่นอนนะ อยู่ไหนวะไอเด่น ออกมา <coughs> กูรู้ ว่าพวกมึงอยู่แถวนี้ไอเด่น นะไม่ต้องแอบหรอก นะ แอบไม่มิดหรอกนะความชั่วกูบอกให้ เสียงอะไรวะ พี่ได้ยินไหม เสียง บางอย่างดังขึ้นมาแล้ว ทุกคนเจอไหม ร่องรอยเนี่ยมันมีการใช้เส้นทางเนี่ยในการสัญจรนะ เดิน นะแล้วก็เป็นเส้นทางหลบหลีกนะเป็นเส้นทางธรรมชาติหรือเปล่า นะพี่ๆ ที่นี่นะเมื่อหลายปีที่แล้วผมเคยเข้ามานะ2 ปีที่แล้วแล้วนะ ตอนนี้ผมวนกลับมาอีกครั้งนะ ซึ่งพวกไอเด่นกบดานที่นี่นะพี่ๆ แต่พวกนี้ผมไม่มีที่แบบที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะ พวกมันพเนจรไปทั่วนะพี่ๆ ฝนจะตกป่าวะ อยู่ๆแม่ง ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เฮ้ย พี่ๆ โดนตัดขาดเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย นกมาเตือนอะไรหรือเปล่าวะ นะ นกกำลังมาเตือนอะไรบางอย่างกับผมหรือเปล่าพี่ๆ นี่มันเส้นทางไปไหนวะเนี่ยพี่ๆ ดูดิ นี่ก็ไปอีกทางหนึ่ง นะ ซึ่งมันแยกกันเยอะมากเลยดูดิ โอ้โหแสดงว่ามันทำเส้นทางไว้เยอะมากนะพวกไอเด่นเนี่ย <coughs> พวกมึงจะแอบทำไมวะไอเด่นออกมาสิ ออกมา รอพวกมึงอยู่นะออกมาเหอะนะไอเด่น ไม่ต้องแอบนะ ทุกคนก็คิดดูแล้วกันว่ามันกระจอกแค่ไหน มันป๊อตแค่ไหนนะ ผมมาถึงที่พวกมันนะ ไม่โผล่หัวออกมาสักตัวนะ ยังไงเนี่ยจะลงคลิปนี้ก็ ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ลงนะครับ เพราะว่าการที่ผมมาเข้าป่าแล้วไม่เจออะไรเนี่ย ลงคลิปไปพี่ๆ FC ก็ผิดหวังนะรอดูเสียเวลา นะครับ ได้กลิ่นควันไฟไหม ควันไฟ ควันไฟกลิ่นแรงมาก ตอนนี้เหมือนจะ มีบางอย่างผิดปกติในป่าแล้ว กลิ่นควันไฟดังออกมา กลิ่นควันไฟ โชยกลิ่นออกมา ได้พี่ ได้กลิ่นชัดเจนมาก หรือพวกมันอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะครับ ออกมาเลยออกมาออกมา คืออะไรวะพี่ๆดูดิ ดูดิ อักขระ ใครมาทิ้งไว้แบบนี้วะ สำหรับคนเล่นของหรือเปล่า นะ ทำไมทิ้งแบบเนี้ย แปลกมากพี่ๆ ไป ตามกันต่อเริ่มเจอของแบบ ผิดปกติเรื่อยๆแล้วพี่ๆนะ อาจจะเป็น ชิ้นส่วนสำคัญของพวกมันก็ได้นะครับเรื่องนี้ก็ อาจจะมีส่วนแน่ๆนะครับ นะที่พวกมันจะทำตกไว้พี่ๆไม่ทันไรเดินมาเจอรองเท้านะ รองเท้าที่ขาดแล้วก็เหมือนมีการใช้งานก่อนหน้านี้ แล้วก็ทิ้งไว้นะพี่ๆนะดูแล้วน่ากลัวนะ ของคนตายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้สูงนะพี่นะครับ เนี่ยดูเส้นทางดิ ชัดเจนมากพี่ๆนะ ถ้าพวกมันจะใช้พื้นที่นี้ในการ เอ๊ะไหม สิ่งเหมือนผู้หญิง คุยกันนะ เดินป่านะต้องระวังคือต่อหลุมพี่ๆต่อหลุมนะอันตรายมากถ้าเผลอไปเหยียบคุณอาจไม่รอดนะ ไม่ตายก็สาหัสพี่ๆผมบอกเลย พวกมึงออกมา ทุกคนเจอควันไฟไหม ขโมยออกมาจะเจอไหม มาพวกมึงออกมาไม่ต้องแอบนะไม่ต้องแอบ ล่าพวกมึงอยู่นะออกมา พวกมันทำเส้นทางไว้เยอะมากๆนะพี่ๆเนี่ยดูดิ มีแต่ทางเดินนะ แต่ระวังเรื่องกับดัก เยอะนะในป่าเนี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ใครแม่งมาเล่นอย่างนี้วะ ทุกคน เหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่างนะครับ มีต้นเสา ปักอยู่3มุมนะ1 2 3แล้วก็สายสิญจน์นะ ขึงไว้รอบๆเลย นะครับ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ มีไอ้เนี้ยปักอยู่ตรง บนหัวนะ ทำพิธีข้างในหรือเปล่าหรือฝังล่าง ฝังอะไรไว้หรือเปล่านะพี่ๆนะ ดู คือผมแบบไม่เตรียมอะไรนะแต่มาเจอในบังเอิญพี่ๆดูดิ เนี่ย สายสิญจน์ ล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ มีการทำพิธี ด้านใน มีธงมีเทียนเยอะมากพี่ๆ ดูดิ น้ำเทียนนะ ตรงนี้นะ พวกหมอผีนะ มีวิชาอาคมมาทำไว้หรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย นะพี่ FC พี่ FC ท่านไหนรู้คอมเมนต์บอกหน่อยว่า เป็นของอาจารย์ท่านไหน หรือว่ากลุ่มโจรป่าคนไหน เม้นบอกผมหน่อยนะพี่ๆนะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับพี่ๆ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ก็ ขอบอกเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ๆนะ ไม่บังคับให้เชื่อนะ ก็ นั่นแหละนะ ไป นั่น ตามล่าพวกมันกันต่อ เริ่มเจอบางอย่างนะ ตั้งแต่ไอ้นี้ ไอ้ผ้าอักขระเนี่ย นะ แล้วก็รองเท้านะ แล้วก็ นะเป็นหลุมแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเจอกองไฟ เต็มป่านะ แต่ไม่รู้ว่ากองไฟนั้นอยู่ไหน ดูแล้วมีความน่ากลัวมากๆเลยทุกคนดูดิ นะครับ <coughs> เฮ้ย เสียงใครวะ ตะโกนเรียกกันดังมากทุกคน แปลกมากแปลกมาก แปลกมากพี่ๆไป เดินตามหาพวกมันกันต่อนะ ผมคิดว่าอยู่ไม่ไกลจากผมแล้วพี่ๆอยู่ไม่ไกลแล้วนะ ไม่ไกลจากผมแน่นอนนะพี่ๆนะ ไป พี่ๆ เสียงตะโกนเมื่อกี้เสียงของผู้หญิงนะ มันดังมาจากด้านในนี้ ข้างบนนี้จะเป็นป่าไผ่แล้วนะพี่ๆนะ ไปดูกันว่าเสียงใคร แล้ว มา ทำอะไรที่นี่นะครับพี่ๆ ได้ยินไหมทุกคน นั่นๆ เสียงดังออกมาแล้ว เสียงดังมาจากด้านบนนี้ ไม่รู้ว่า เป็นชาวบ้านออกมาหา หน่อไม้หรือว่าของป่าหรือเปล่า แต่ป่านี้มันไกลมากนะ ถ้ามาได้ก็เก่งมากๆถ้าเป็นผู้หญิงนะพี่ เห็นไหม เสียงพูดคุยดังชัดเจนมากพี่ ดูกันก่อนนะ ยุงก็เยอะมาก ทุกคน ผมว่า น่าจะเป็นชาวบ้านหาของป่าหรือเปล่า ท้องร้อง บริเวณด้านบนเนี่ย ไม่ได้เป็นชาวบ้านทั่วไปนะพี่ น่าจะเป็นชาวบ้านทั่วไป นะมาหาของป่ากันนะ ไปเราเดินทางกันต่อดีกว่า ทุกคน ผมเดินออกมาจากจุดเมื่อกี้แล้วผมได้ยินเสียง เหมือนมี ใครไม่รู้นั่งคุยอ่ะพี่ๆได้ยินไหม เสียงแบบ พึมพำพึมพำ ได้ยินไหม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไอเด่นแขนเดียวนี้นี่ใครวะ คุ้นๆมาก มันเป็นไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ ผู้นำเมืองลับแลคนเก่านี่ ใช่ไหมทุกคน ใช่แน่เลยที่ลุงผีบอกว่าปล่อยมันอิสรภาพแล้ว ให้มันมาอยู่ในป่า ไม่เป็นภัยต่อคนอื่นแน่นอนนะลุงผีสาปแช่งไว้แล้วนะ วู้ สวัสดี มึงใครใช่ผู้นำเมืองลับแลไหม คุยคนเดียวด้วยทุกคน อยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะ ซึ่งลุงผีบอกว่ามันสติไม่ดีแล้ว สงสารมันก็เลย ให้ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้อิสระภาพพี่ๆมันให้ความร่วมมือในการ ช่วยคำสาปล้างคำสาปให้จำปานะ ลุงผีก็เลยปล่อยไป เขาเรียกใครอ่ะ เรียกผมเหรอ ฮะ ตอนนี้สำนึกหรือยังนะสิ่งที่ทำไว้อะสำนึกหรือยัง
นี่ข้าเอง
ฮะ สำนึกหรือยังรู้ยังว่าเวรกรรมมีจริง
อะไรของเจ้า อะไรเจ้าพูดอะไร เป็นใคร
ไม่คุยกับผมมันเนี่ย พี่ครับ ข่าวดีคือล้างคำสาปได้แล้วนะ
ใช่ใช่ ฮะ เป็นไงนี่มาแล้ว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือ
นี่
ลุงผี
เจ้ามันเจ้า นี่
<coughs> เมตตามันให้มัน
ดู เมียข้าเจอเมียข้าไหมนี่
มาอยู่
เมียข้า สวยไหมล่ะ
ในป่า
เมียข้า
โดยที่ไม่ต้องโดนจับไปแล้ว
เจ้าเห็นไหม คุกเข่าคุกเข่าสิคุกเข่า
ดูมัน
เมียข้า อยู่กับข้าตรงนี้แหละ
จะให้มันไว้ป้องกันตัวเอง
ไม่ต้องไปไหน
ท่านผู้นำ จำผมได้ไหม ฮะ
เดี๋ยวข้าผู้นำเหรอ
ใช่ก็ท่านก็เป็นผู้นำไงแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่นี่ลูกน้องข้ามากมายหมดใช่ไหม
โอ้ลูกน้องท่านเต็มเลยนี่
ใช่ไหมภรรยาข้าเมียข้า
โอ้นี่ภรรยาท่านแล้วก็ลูกน้องท่านเพียบเลยนี่
ใช่
เอาไว้ป้องกันตัวเองผมให้
อะไร
เก็บไว้ป้องกันตัวเอง เอาไว้ใช้
เอาทำไมนี่เป็นลูกน้องคอยช่วยข้าเยอะแยะไปหมด
ทุกคนครับผมไม่ได้มีเรื่องที่จะคุยกับมันนะแต่ก็ถือว่า โชคดีได้เจอมันอัปเดตนะอัปเดตชีวิตของไอ้ผู้นำบ้าคลั่งตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งผมมันอะเหมือนกับว่าลุงผีตัดให้มันนะให้สั้นลง
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนมานี่ไปใกล้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สิ
นี่ดิคุยคนเดียวพี่ๆแล้วก็บอกว่ามี บริวารมันลูกน้องมันแล้วก็ ภรรยามันเนี่ย
เจ้า ไปหาอะไรข้า
อยู่ข้างๆมันนะ
ไป ข้าหิวไปแล้วไป
ขุดอะไรนะท่าน ผมก็ยังติดคำว่าท่านอยู่นะก็เคยเป็น พ่อที่ดูแลจำปามาก่อนนะแต่ว่าชั่วเกินต้านนะ
อืม
ดูดิแปลกมากนะ
อืม
คนดีๆนะทำตัวให้เป็นคนบ้าไปเลย
ไปไปไป
เพราะอำนาจแท้ๆ
ไปไป ไป
ท่านให้ไปไหนต่อเนี่ยท่าน
ไปไป ไป ไปลุกขึ้นลุกขึ้นสิ
เรียกใครลุกขึ้นไม่รู้ ทุกคนดู
อ่ะ
เดินไปคนเดียวนะ คุยคนเดียวนะแล้วก็ที่สำคัญทุกคน มันสติไม่ดีแล้ว <coughs> บ้าไปแล้ว มันไม่กล้าทำชั่วแล้วถ้ามันทำชั่วมันก็โดน คำสาปของเรื่องผีพี่ โอเคไปไปอย่างนี้แล้วไปทุกคนผมก็จะเดิน ถ้าหาพวกไอเด่นไม่เจอผมก็กลับแล้วทุกคนนะไปสวัสดีครับ
มา